ใครนะ อ๋อรับรางวัลด้วยนะครับรับรางวัลจากคุณพี่
รางวัลน้ำใจครับขอบคุณมาก โอ้โห จะโดน
ใครนะ
สีฟ้าโดนตัวไม่ได้นะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้ว
อีเตี้ยเข้ารอบ
นี่มันไม่ธรรมดานะพี่บอกไว้ก่อนนะ
ทำไม
ขวัญใจช่างปูน
อ้าว
นี่มันดีเซลขึ้นสองพันนะพี่นะ
ไม่ต้องห่วงพี่รุ่นเนี้ยขึ้นเขานะฮึบฮึบฮึบ
เสด็จพ่อพระยะค่ะ
ว่าไง
นี่เก้ากระหม่อมก็เป็นคนเสวย
นี่ถือว่าเป็นบุญปากนะ
จ้ะ
ทำไมอ่ะ
แม่ครัวเมืองนี้นี่เมื่อก่อนก็ทำโต๊ะจีนอยู่นครปฐมโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเหรอ
แล้วทำโต๊ะจีนนครปฐมแล้วมีชื่อไหมมีชื่อไหม
โอ้โหเจ้าดังใครก็รู้จัก
ชื่ออะไร
เหลือบานโภชนา
โอ้โห มันจะไหว
งานเขาเยอะยังหานี่
มันจะไหวเหรอวะ
ชื่อไม่น่ากินเลย
โอ้โหพอเสิร์ฟนั่นลุมกันเลย
คนน่ะเหรอ
หมา มาดมๆแล้วก็ไป
เสด็จพ่อ
เป็นการต้อนรับให้สมพระเกียรติองค์ราชบุตรเอ๋ยขุนพินิจ
พระเจ้าค่ะ
และพร้อมกับภรรยานั้นปรุงอาหารรสเด็ดฝีมือล้ำเลิศเป็นต้นครัวเป็นต้นห้องที่พ่อและพระบิดาเสวยมาก่อน
กินแล้วก็ตัวเล็กๆนี่
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ให้เสียน้ำใจเสด็จพ่อก็กระหม่อมจะเสวยเลยนะพะยะค่ะ
อาหารนี้ เป็นเกียรติ
ช้าก่อนไหมคะ เสวยไม่ได้
ดวงนี้
เพราะในสำรับมื้อนี้ มียาพิษเพคะ
ดวงเนตร
จะไม่ได้
เจ้าพูดอะไรดวงเนตรขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
คือ
ลูกของข้ากระหม่อมคงจะเพ้อเจ้อไม่จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ ไม่จริง
มันจะมียาพิษได้ยังไงลูก
พระองค์ท่าน ฉันพูดจริงไม่ได้โกหกเลยเพคะ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ
ที่โปรดท่านพ่อ
ดวงเนตร
นี่
ฟังข้าพเจ้านะ นี่เป็นภารกิจอันสำคัญที่เราต้องดูแล
ไม่รู้
พระราชอาคันตุกะพระบุตรเขย จะปล่อยปละละเลย ให้เจ้าและดวงเนตรมาหมิ่นพระเกียรติบิดาคงจะไม่ได้
ดวงเนตรพูดแบบนี้ เสมือนหมิ่นเกียรติครอบครัวกระหม่อมฉัน
พี่ลุง
ฝ่าบาท
ปนู
ครอบครัวหม่อมฉันจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านมาช้านาน
จริงด้วย
จะไม่คิดการทุรยศเป็นเด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
จริงแท้แน่นอนเพคะพระองค์ท่าน
เอาล่ะ แม่หญิงเอ๋ย ในเมื่อดวงเนตรยืนกราน ว่าพระกยาหารนี้มียาพิษ เจ้า จะพิสูจน์ด้วยการใด
หม่อมฉันขอ สำลักมื้อนี้ มากินเอง
มามา
จะพิสูจน์ว่า มียาพิษจริงหรือไม่
ไม่นะดวงเนตร
งั้นพ่อต้องขออภัยด้วย
ฉันขอ
โอ้โห
อาหารนี้
ไม่ต้องกลัวนะแม่
เจ้าต้องพิสูจน์
เป็นไปไม่ได้พี่
ด้วยตัวเจ้าเอง
ดวงเนตร
เจ้า
ตัวแม่
ไม่นะพระเจ้าค่ะ กลับไปกินข้าวบ้านก็ได้ที่บ้านมีข้าวเยอะแยะลูก
หยุดนะ นี่ พ่อ
เสด็จพ่อ
ไม่เหรอลูก
ฉันรักพ่อนะเกิดอะไรขึ้น
กลับไปบ้าน
นี่มันอะไรกันพะยะค่ะ
ดวงแน่